สวัสดีค่ะ วันนี้เอมาอัปเดตต้นกล้าทุเรียนที่เราปลูกให้ลูกค้าชมเมื่อวันที่สามกุมภานะคะ มาอัปเดตให้ชมว่าหลังจากผ่านไปแล้ว สิบเจ็ด วันนะคะ ต้นกล้าเป็นยังไงนะคะ จากคลิปนี้นะคะที่เอเคยถ่ายไว้แล้วก็ลงให้ทุกท่านได้ชมนะคะ คลิปนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผ่านไป สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต้นกล้าเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากปลูกไปแล้ว สิบเจ็ด วันนะคะ ก็คือเป็นจุดนี้นะคะ อ่า เป็นหน้าแปลงเลย อันนี้ปลูกให้ลูกค้าชม ผ่านไป สิบเจ็ด วันนะคะ ต้นกล้าก็ยังสดชื่น และก็ที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็คือเริ่มแตกตายอดนะคะ หมายถึงว่าระบบรากเขาเริ่มเดินแล้วนะคะ อ่ะตาตรงนี้ก็ใหญ่ขึ้น ตรงนี้ก็ใหญ่ขึ้น ตรงนี้เริ่มแตกนะคะ พร้อมที่จะแทงยอดแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้ก็แตก ตายอดเพิ่มนะคะ อันนี้แตกเพิ่ม อ่า ลำต้นก็ยังเท่าเดิมนะคะ ใบก็ยังเท่าเดิม ไม่มีใบร่วง ไม่มีกิ่งเหี่ยวนะคะ ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ที่เห็นเป็นสีดำๆนี้เป็นแกบเผานะคะ เป็นแกบดำที่เราเอามาโรยหน้าไว้นะคะ โรยหน้าไว้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าจะโรยตอนแรก แต่ว่ามีลูกค้าหลายๆท่านถามเข้ามานะคะว่าการที่เราเอาแกบดิบหรือแกบเผาเนี่ยมาโรยในหลุมทุเรียนเนี่ยมันจะทำให้ต้นตายหรือเปล่า ดินจะเค็มไหมนะคะ อันนี้คือทำให้ดูเลยว่าไม่ได้ส่งผลเสียต่อต้นกล้าทุเรียนเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้ดินเค็ม ไม่ได้ทำให้ร้อน ไม่ได้ทำให้ต้นต้องตายนะคะ อันนี้เราเราโรยแล้วก็เรารดน้ำทุกวันเช้าเย็น รดน้ำแบบ แฉะแบบน้ำขังเลยนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าที่เราทำแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นดินดินทรายอะเนาะ แล้วก็เราปลูกแบบไม่ยกโคกเลยนะคะ ปลูกแบบเสมอเลย แล้วก็ทำขอบกระด้งขึ้นมานะคะ เพื่อกักเก็บน้ำ เพราะว่า หลังจากวันปลูกจนถึงวันนี้ค่ะ เราไม่ได้มุงผ้าสแลนเลย อยู่กลางแดดแบบนี้เลยนะคะ จ้าๆแดดจัดแบบนี้เลย จะเห็นว่าต้นสดชื่นแล้วก็ระบบรากเริ่มเดินนะคะ ในแต่ละพื้นที่นะคะ การปลูกแล้วก็การดูแลก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับใครที่มีพื้นที่แล้วก็ระบบดินเหมือนกัน กับที่เอปลูกเนี่ยสามารถที่จะปลูกแล้วก็ดูแลเหมือนกันได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวผ่านไปอีกสักถ้ามีถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะเนาะอาจจะไม่ถึงเดือนนะคะ เดี๋ยวเอจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ ที่รอนะคะ มีหลายๆคนบอกว่าอัปเดตให้ชมด้วยนะ วันนี้มาชมด้วยนะคะ อัปเดตให้ชมแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ